เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ ถ้าเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าขึ้นมากว่านี้อีกนะจังหนับแสดงว่าเต็มข้อ นะครับ เดี๋ยวต้องให้คนที่ชื่อจังหนับมาอธิบายนะทำไมต้องใช้ชื่อเฟซนี้ โอ้โห คนนี้แม่งเก่งโอ้โหเอาแล้วมึงมียันใหญ่ยันอ่ะ นี่นะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เหรียญเนี้ย โอ้โหนี่อะไรเต็มพื้นหมดเต็ม อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน จังหนับแปลว่าทำอะไรโดนเต็มเต็ม สมุดถูกหวยจริงป่ะ สมมุติถูกหวยก็ประมาณว่าถูกจังหนับแบบเต็มเต็มอ๋อ <laughs> อ๋อจังหนับแปลว่าเต็มข้อใช่ไหม อ่าเดี๋ยวลองดูเนี้ย เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ผมเสียใจมากเลย เสียใจยังไงเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูรายละเอียดของพระเหรียญนี้นะ เหรียญเนี้ย ต้องใช้คำว่าเฉียดรวย เฉียดรวยในที่นี้คืออะไรนะเพื่อนๆดูนะ <coughs> เพื่อนดูตัวหนังสือสิ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอางี้ไม่ร้อยก็ได้เอาเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะเหรียญนะตัวดูตัวหนังสือนะ ดูตัวหนังสือนะดูมือนะดูตัวนะแต่เพื่อนๆดูหน้าท่านสิ เพื่อนๆดูหน้าท่านสิ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหนังสือก่อน เพื่อนๆเห็นผิวไหม ผิวไฟแดงหมดเลยตามซอกเนี่ย นี่เป็นผิวไฟนะเนี่ย เห็นเพื่อนๆเห็นไหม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  เพื่อนๆเห็นผิวไฟนี่ไหม โอ้โห เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญเฉียดรวย นะครับเฉียดรวยคือ เป็นเหรียญหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่า สวยมากที่สุดเท่าที่ผมเคยได้มาเลยเป็นเหรียญที่มีผิวไฟอ่ะ ดูตัวหนังสือสิครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญต้นแบบได้เลย ผมเนี่ยเก็บเหรียญนี้ไว้เลยเพราะว่าผมไม่ได้คิดจะปล่อยเลยเดี๋ยวไม่จะให้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเพราะอะไรทำไมผมถึงบอกเหรียญนี้คือเหรียญต้นแบบ เดี๋ยว ดูตัวหนังสือนี่คมแบบ พอพานรอเรือสระอาดูสระอาแกะซ้อนไปซ้อนมานะครับ ดูยันอุดูหางคอควายคำว่าคูนะฮะมีติ่งเล็กๆรอเรือบนหัวรอเรือนะครับ นี่ดูโอ้โหวอแหวนดูวอแหวนปลายหางวอแหวนมีติ่งเห็นไหมสระอีมีขีดด้านล่างวอแหวนโอ้โหดูสิเพื่อนๆดูตามนะเดี๋ยวผมอธิบายเล่าให้ทีละตัวเลย ดูตัวหนังสือเห็นไหมลอลิงมีซ้อนแกะซ้อนด้านในเห็นไหม วิมลนะฮะมน ดูคอควายสระอุดูสระอุมีมีมีติ่งเล็กๆในในสระอุโอ้โหคือแบบ นอนเนนนอนเนนตัวหัวตันมีขีดเล็กๆอ่ามีเหมือนตัวหัวตันนะหางนอนเนนโอ้โหดูดิ เพื่อนๆดูตัวหนังสือสิ โคตรคมชัดเป็นแท่งเลย แล้วแถมมีผิวไฟอีกโอ้โหนี่แม่งคือแบบ ดูตัวหนังสือข้างล่างนะดูตัวเลข โอ้โห ผิวไฟไหมเนี่ยผิวไฟไหม โคตรสุดแหละอันนี้คือแบบ ดูมือ ดูมือท่านเนี่ยผิวไฟ คือเป็นเหรียญหนึ่งที่ต้องบอกว่า ภาษาบ้านๆนะ มึงเก็บได้ยังไงวะ เก้าสิบเก้าปี สองสี่หกหกอ่ะเห็นไหม สองสี่หกหกมึงเก็บได้ไงวะเก้าสิบเก้าปี นะครับผิวไฟยังอยู่ขนาดนี้มึงมาดูนะเห็นไหม อันนี้ดูด้านหลังนะอันนี้ยังไม่เห็นหน้าท่านนะโอเคเห็นหน้าท่านหลังๆดูด้านหลังเนี่ยดูด้านหลังนะตัวหนังสือ โอ้โหอักขระขอม ดูเหลือบผิวไฟเห็นไหมเพื่อนๆเห็นผิวไฟไหม โอ้แล้วดูเม็ดไข่ปลาสิ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่โคตรสุดเลย โคตรสุดของผมเลยผมรู้สึกว่าแบบแม่งหาเอ้ย สุดจริงๆอ่ะคือผมก็คงไม่ได้ขายเหรียญนี้คงไม่ได้ปล่อยเพราะว่าแบบ ผมเก็บไว้ผมชอบเหรียญผิวไฟแบบเนี้ยผิวไฟอย่างนี้คือ เหรียญสวยแค่ไหนก็ตามนะ เหรียญเป็นร้อยเก้าสิบเก้าปีอ่ะ เก็บผิวไฟได้ขนาดเนี้ย สาเหตุที่เขาเก็บผิวไฟมาคืออะไรรู้ไหม เขาเลี่ยมพลาสติกแบบแผ่นหน้าแผ่นหลังประกบกันเหมือนหลวงพ่อรุ่งที่ผมลง Facebook ล่าสุดเนี่ย แล้วเขาเลี่ยมมาเก่ามาก เจ้าของพระส่งหาผมนี่นะ ผมเฮ้ย แม่งสวยมากอะ ผิวไฟแบบนี้แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะคือต้องบอกว่า ถ้าผมถ้าเหรียญเนี้ยนะครับ ผิวไฟแบบเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆดูผิวนะผิวไฟแบบเนี้ย ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ใครมีมาขายผมได้เลยนะเจ็ดล้านผมซื้อ เจ็ดล้านนะแต่มีข้อแม้ว่าด้านหน้าต้องสวยมากๆด้วยนะ แต่เหรียญนี้เพื่อนๆดูสิดูหน้าท่านนะ โอ้โห จุดไคลแม็กซ์ไฮไลท์หรือจุดพีคแม่งอยู่ตรงนี้ ดูดิ เดี๋ยวด้าน ดูสิ เพื่อนๆดูดิ เหรียญเนี้ย โอ้โห คือแบบ ถ้าใครมีนะแล้วด้านหน้าสวยๆไม่เป็นแบบนี้นะไม่เป็นแบบนี้นะ เหรียญหนึ่งเจ็ดล้านผิวไฟแดงๆมาขายผมได้นะแต่ถ้าไม่มีผิวไฟนะลงมาเหลือสี่ล้านเลยนะสามล้านสี่ล้านนะแม้แต่ แม้กระทั่งสวยก็ตามนะ สวยกับสวยเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเหรียญหนึ่งมีผิวไฟเหรียญหนึ่งไม่มีผิวไฟมีผิวไฟผมซื้อเจ็ดล้าน ไม่มีซื้อสี่ล้าน เห็นไหม ต่างกันเยอะเลยนะครับ นี่คนนี้เก่งคนนี้เก่งนี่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 คุณเบิร์ต คุณเบิร์ตศรีนรงค์นะครับน่าจะปั๊มมาแล้วน่าจะปั๊มมาแล้วเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกถูกต้อง คุณเบิร์ตศรีนรงค์นะครับผมแจกพระให้คุณหนึ่งองค์นะครับเป็นหลวงปู่พัดนะครับ รุ่นเจ้าสัวนะครับเพิ่งปลุกเสกเสร็จเมื่อวานนะครับคุณเบิร์ตศรีนรงค์นะครับ ผมแจกคุณหนึ่งองค์กด S I J แล้วก็แปดห้าตัวนะครับคุณกดหลังจากที่คุณดูผมก็ได้ไลฟ์สดเสร็จแล้วค่อยกดก็ได้ นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เหรียญนี้นะครับเขารีดโลหะไม่ตึง เดี๋ยวผมอธิบายเพื่อนๆฟัง เดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆฟังเพื่อนๆจะได้เข้าใจเห็นภาพด้วยกันพร้อมกันอย่างน้อย ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับวันนี้มือนิ่ง <laughs> ขอบคุณมากผมก็รู้สึกว่าวันนี้ผมมือนิ่งนะ เหรียญนี้นะครับ เขารีดโลหะแบบนี้สมมติผมอธิบายฟังสมมติว่านี่เป็นแผ่นโลหะ เลย ถุงพลาสติกนี่คือแผ่นโลหะ อ่ะสมมตินะเอาผมเอากระดาษเดี๋ยวกระดาษ ถุงพลาสติกมันสะท้อนไฟอ้าวนี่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  อ่ะสมมติแผ่นนี้คือแผ่นโลหะ แผ่นโลหะแบบนี้นะ เวลาเข้าเครื่องรีดใครอยากรู้ว่าเครื่องรีดเป็นยังไงให้กลับไปดูคลิป YouTube ที่ผมจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดนะ คุณเข้าไปดูใน YouTube ที่ผมตอนอยู่ที่โรงปั๊มคุณจะเห็นเครื่องรีดเครื่องรีดจะเป็นลักษณะเดียวกับเครื่อง เครื่องอะไรเอ่ย โอ้โหจะมีคนถ้าใครทายถูกดอกนี้ผมให้สองเหรียญเลยเว้ย เครื่องรีดเหรียญ จะเป็นลักษณะแบบไหนคงไม่มีคนตอบถูกหรอกขี้เกียจถามขี้เกียจดูคำตอบละ แผ่นโลหะนี่นี่คนนี้เก่ง อ่านว่าพี่ คนพี่พี่พี่กลางเหรออ่านว่าพี่กลางหรืออะไรพี่กลาง พงพัฒน์เหรอ พี่กลางพงพัฒน์เนี่ย พี่กลางพงพัฒน์นะครับบอกว่ารีดโลหะไม่เรียบใช่ไหมครับ คุณกด S I J แล้วก็แปดห้าตัวนะผมแจกเหรียญให้คุณหนึ่งเหรียญนะครับพี่กลางพงพัฒน์นะครับ เขาตอบว่าเขาบอกว่ารีดโลหะไม่เรียบใช่ไหมครับถูกต้องครับ รีดโลหะไม่เรียบก็คือการรีดเนี่ยสมมติอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเรียบ แต่บังเอิญว่าเหรียญนี้นะครับ เขารีดมาตรงนี้ เหมือนเขารีดไม่ตึงสมมุติว่าถ้าบริเวณเนี่ยแต่ผมเอาปากกาปากกาเอาปากกา นี่คือแผ่นทองแผ่นทองแดงนะสมมุติตรงเนี้ยเขารีดแล้วเป็นอย่างนี้ เหมือนเป็นซุยซุยอ่ะพื้นไม่เท่ากันเหมือนพื้นไม่เท่ากันบริเวณแบบนี้ แล้วเขาก็ ไปปั๊ม ปั๊มปึ้ง บริเวณตรงไม่ซุยตรงนี้บังเอิญว่ามันโชคร้ายไปอยู่บนเหรียญตรงนี้ ไปอยู่ตรงหน้าท่าน แล้วสมัยก่อน การดูพระเขาไม่มีกล้อง มีกล้องอะผมว่ามีอะแต่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มานั่งส่องทุกเหรียญนะพูดตรงๆมีกล้องคงมีแหละ เห็นไหม เหมือนเหรียญตรงเนี้ย เขาไม่เสมอกันตรงหน้าท่านพอดี เวลาเขาปั๊มปั้งปุ๊บเขาก็เขี่ยเหรียญออกพอมันปั๊มเสร็จแล้วก็โอเคจบเขาคงไม่ได้มานั่งส่องทุกอันว่าเฮ้ยปั๊มจมูกไม่ติดว่ะ นี่เฮ้ยเฮ้ยมีคนทายถูกเว้ยมีคนทายถูกเว้ยเดี๋ยวนี่ คุณวัชรินทร์ วงสมบัติไอ้คนนี้เหมือนทายถูกรอบที่แล้วว่ะ อ้าวโอ้โหเฮ้ยคนทายถูกสองคนเลยเว้ย แล้วแชร์ด้วยเอานะผมถ่ายเลยเอาสองคนนี้อ่ะผมแจกให้คนละสองเหรียญเลยแล้วกัน แต่มีคนนึงทายถูกนะ โอ้โหนี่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  นี่ผม ผมแจกคนนี้ คุณวัชรินทร์วงสมบัตินะครับเขาแชร์โอ้โหเขามี option เพียบเลยว่ะไม่รู้ option อะไรเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> option เพียบเลยแล้วก็มาคุณ รัฐอะไรรัฐรัชตะศักดิ์นะครับทอมไล่โต๊ะนะครับมันเขามีแชร์ คนนี้ ไม่แชร์จบเลยอดนะคนนี้ไม่แชร์จบนะครับเอาสองคนนี้แล้วกัน ผมให้คนละสองเหรียญเลยโมโหนะครับ หลังจากที่คุณดูไลฟ์ผมเสร็จแล้วคุณค่อย add ไปแล้วกันนะ at sign J แล้วก็แปดห้าตัว นะครับแต่คุณวัชรินทร์เหมือนทายเก่งเหมือนกันนะเหมือนคนชื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ย ทายถูกทุกเรื่องเลยอะทุกเรื่องที่ผมถามเลยอะเหมือน เอฟ ซี ตัวจริงอะยังไงไม่รู้อะเก่งนะเป็นคนมีความรู้ นะครับ เหรียญเนี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเหรียญนี้สมบูรณ์นะเหรียญละเจ็ดล้านนะจมูกโด่งๆเจอผมแน่ใครมีนะส่งมาได้เลยครับ นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย เสียดายมากดูขอบข้าง โอ้โห กระบอกแบบเนียนตามาก เป็นกระบอกแบบเห็นแล้วต้องได้ตังค์เห็นแล้วต้อง <coughs> เห็นแล้วต้องจ่ายตังค์อ่ะ โอ้โหแบบ โคตรชอบเลยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชอบมากเลยเหรียญชอบแบบแบบโอเค หน้าถ้าไม่สวย แต่เข้าใจอ่ะพอหน้าถ้าไม่สวยเราเองก็ ถามว่าผมจะห้อยไหม ผมห้อยแน่นะครับ ผมอยากปล่อยไหมไม่อยากปล่อยเพราะว่าถ้าปล่อยก็คงไม่ได้ราคา นะครับสู้เราเก็บไว้ดีกว่า แต่เป็นเหรียญที่สุดที่สุดเลย ผิวไฟนี่แบบโห ดูไม่ไข่ปลาเด้งดึงดังเลยนะครับไม่ไข่ปลาเด้งดึงดังเลย อือ